การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ภูมิภาคตะวันออกครับได้จัดแรลลี่คาราวานอร่อยกรอบหวานมันสีสันเมืองผลไม้ครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวไปยังภาคตะวันออกในช่วงฤดูผลไม้ เมื่อค่ำวันนี้ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทแอนด์สปอร์ตคลับอำเภอเมืองจันทบุรีนายบริสุทธิ์ประสบทรัพย์ผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้เป็นประธานในการกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ร่วมขบวนแรลลี่คาราวานอร่อยกรอบหวานมันสีสันเมืองผลไม้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทั้งนี้การจัดขบวนแรลลี่คาราวานอร่อยกรอบหวานมันสีสันเมืองผลไม้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวไปยังภาคตะวันออกในช่วงฤดูผลไม้ซึ่งขึ้นชื่อได้ว่าเป็นแหล่งที่มีผลไม้อุดมสมบูรณ์และรสชาติอร่อย มีสวนผลไม้คุณภาพดีให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปผ่อนคลายและสนุกสนานกับกิจกรรมในแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีความหลากหลายได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติและวิถีชีวิตของเกษตรกรอย่างแท้จริง กอบกับตรงกับช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนจึงทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งที่ครอบครัวหรือผู้ที่ชื่นชอบการขับรถจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปยังสวนผลไม้และแหล่งท่องเที่ยวภาคตะวันออกพร้อมสนุกสนานกับการแข่งขันแรลลี่คาราวานเส้นทางกรุงเทพชลบุรีระยองและจันทบุรี โดยในการแข่งขันแรลลี่ในครั้งนี้มีรถที่เข้าร่วมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คันจำนวนผู้เดินทางทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คนครับ
คือต้องย้อนกลับไปมองเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาถึงต้นปีที่ผ่านมานะครับว่าบ้านเราเนี่ยประสบปัญหากับภาวะเศรษฐกิจ ที่ค่อนข้างจะถดถอยนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ไหนจะเกิดปัญหาในเรื่องของภัยธรรมชาติ มีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่หลายจังหวัดของภาคกลางนะครับ แล้วก็ภัยธรรมชาติที่ตามมาในในช่วงต่อมาก็คือ ภัยจากแผ่นดินไหวภัยจากหมอกควันในภาคเหนือนะครับตรงนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยฮะ เกิดมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเดินทางท่องเที่ยวใหม่จากที่เคยเดินทางระยะไกลนะครับ ไปสู่ภูมิภาคต่างๆเนี่ยก็เรามาเลือกเดินทางระยะใกล้ ใช้วันพักเฉลี่ยน้อยลงเนี่ยนะครับ งั้นไอ้ส่วนที่จะเป็นปัจจัยเสริมเนี่ยมันมีอยู่สามทางด้วยกันก็คือปัจจัยที่หนึ่ง เส้นทางคมนาคมเนี่ยนะฮะ ขนส่งจากภาคกลางเข้ามาสู่เข้ามาสู่ในภูมิภาคตะวันออกนะฮะ ระยะทางจากชลบุรีพัทยาระยองจันทบุรีหรือตราดเนี่ยระยะทางไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรแค่นั้นเองแล้วการเดินทางในแต่ละจุดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรแค่นั้นเอง